สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการถอน Bitcoin นะครับในเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Cryptotab นะครับซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่เราสามารถขุด Bitcoin ได้นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการถอนให้ดูนะครับ จริงๆมันถอนได้นานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็รอให้มันมีจำนวนเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการถอนทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถสมัครฟรีได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เราสามารถซื้อนะครับในการที่จะ boost ให้มันมีกำลังขุดเนี่ยมากขึ้นนะครับ ผมก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ผมก็ได้ทำการสอนไปแล้วนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยจำนวน bitcoin ผมนะครับที่ทำการขุดผ่านเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Cryptotab เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสามห้าหนึ่งหนึ่ง btc นะครับหรือว่าเทียบเป็นจำนวนเงินดอลลาร์เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าศูนย์สาม ดอลลาร์นั่นเองนะครับเวลาการถอนนะครับเราก็มากดถอนตรงนี้ได้เลยครับคำว่า withdraw นะครับ btc ก็มากดตรงนี้ได้เลยครับ พอกดมาเสร็จปั๊บนะครับเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยช่องแรกนะครับก็คือกระเป๋าเงิน Bitcoin ของเรานะครับ เราก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้เป็น Bitkub อยู่นะครับ ก็สามารถเอาเลขกระเป๋าของ Bitcoin ใน Bitkub เนี่ยมาใส่ในตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนช่องที่สองก็คือช่องของจำนวนนะครับ ว่าเราจะถอนจำนวน btc เท่าไหร่นะครับ เราจะสามารถดูได้ว่าตอนนี้ btc เรามีเท่าไหร่ก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณนี่ฮะตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็จะกดไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็โดยการมากดคำว่า max ตรงนี้นะครับ ผมคลิกตรงนี้หนึ่งทีนะครับ จิ้มหนึ่งทีมันก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการถอนขั้นต่ำของเขานะครับ เพียงแค่เท่านี้นะครับนี่ครับเขาบอกว่า minimum นะครับ amount is ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะครับ btc ก็สามารถถอนได้แล้วนะครับผมแต่ว่านี้ผมก็รอให้มันเยอะๆก่อนเนาะแล้วก็จะมาทำการรีวิวถอนให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ ทีนี้เราก็ไปเอาเลขกระเป๋ามาได้เลยครับ โดยการที่ไปเข้าที่แอปพลิเคชัน Bitkub ครับผม วิธีการเอาเลขกระเป๋าจาก Bitkub นะครับ ก็คือให้มากดคำว่า wallet ตรงนี้นะครับ เราจะเอาเลขกระเป๋า Bitcoin ใช่ไหมนะครับ แล้วก็มากดคำว่า wallet ตรงนี้นะครับ และให้เราเลือกไปที่สกุลเงิน btc นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกคำว่าเมนูฝากตรงนี้ครับ มันจะมีกระเป๋า Bitcoin ของเรานะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมก็มีทั้ง คิว อาร์ code นะครับผมแล้วก็มีทั้งเลขกระเป๋าตรงนี้ เราก็กดคัดลอกตรงนี้ได้เลยครับ ก็กดคัดลอกมาหนึ่งทีนะครับ กดโอเค แล้วก็ไปวางใน CryptoTab ได้เลยครับ อ่า นะครับ มาถึงหน้านี้ครับ แล้วก็กดวางไปได้เลย พยายามเช็คนิดนึงนะครับ พยายามเช็ค สาม ตัวหน้าแล้วก็ สาม ตัวหลังนะครับ ว่ามันตรงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คนะ อ่า สาม ตัวแรกของผมนะครับ เป็น สาม ห้า สี่ นะครับ แล้วก็ สาม ตัวหลังเป็น แซด พี อี นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเช็คกันก่อนนะครับ เพื่อความถูกต้องจากกระเป๋า Bitkub นะครับ สาม ห้า สี่ แล้วก็ แซด พี อี โอเคครับ ตรงนะครับ เราก็สามารถกด confirm ได้เลยนะครับ พอเราใส่ข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยเสร็จปั๊บ เราก็มากดตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้หนึ่งที ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็กด withdraw ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ก็ confirm เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปยืนยันในอีเมลของเรานะครับ ก็กดโอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับผม เราก็มาเข้าที่อีเมลของเรานะครับ มันก็จะมีเมลส่งมาให้นะครับ แล้วก็เข้าไปกด confirm นะครับ นี่ฮะ เขาก็ได้แจ้งให้เราทราบนะครับ ว่าเราได้ทำการถอนจำนวนเงินเท่านี้นะครับ ผมจำนวน บี ที ซี เท่านี้นะครับ ไปที่กระเป๋า address ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถกด confirm withdraw ตรงนี้ได้เลยครับ ก็กดไปเลย เรียบร้อยครับผม กดโอเคได้เลย โอเคครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ หลังจากที่รอไปประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ตอนนี้ยอดเงินก็ได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเช็คในหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ใน CryptoTab นะครับ โดยการมากดตรงสีส้มๆตรงนี้นะครับ คลิกมาหนึ่งทีนะครับ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าหน้าหลักของเรานะครับ หน้าแดชบอร์ดของเรา นี่ครับ ตอนนี้ยอดเงินนะครับ หรือว่ายอด บี ที ซี ของผมมันก็ได้ถูกถอนออกไปแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คใน Bitkub ได้เลยนะครับ นี่ครับ เรามาเช็คประวัตินะครับ ตอนนี้ยอดเงินของผมก็ได้ถอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยการขึ้น pending อยู่นะครับ ถ้าเกิดขึ้น pending แบบนี้ก็คือให้รอนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้น pending แบบนี้เนี่ยคือได้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หน้าที่ของเราคือตอนนี้รออย่างเดียวนะครับผม ก็คือยังถอนได้ปกตินะครับสำหรับตัว CryptoTab นะครับ เป็นเบราว์เซอร์ในการขุด Bitcoin นะครับผม เราก็สามารถกดดู detail ได้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยยอดเงินของเราถอนไปหรือยังนะครับ โดยการกดตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า detail คลิกเข้าไปนะครับ มันก็ขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ status นะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเท่านี้นะครับ ไปที่กระเป๋าเลขนี้นะครับผม ก็ถือว่ายังถอนได้ปกตินะครับสำหรับตัวเบราว์เซอร์ CryptoTab นะครับ เป็นการขุด Bitcoin ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะขุด Bitcoin แบบนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ